รู้รักภาษาไทย รู้รักภาษาไทย เธอรักภาษาไทยไหม ฉันรักนะ เอ๊ะ เธอจะมาเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่านเลยค่ะ คุณครูอ่านเลยค่ะ
ค่ะมานะเดินเข้ามา สอเอือเสือไม่โทเสื้อ ของเขาดำมอมดำมอมอะไรก็หน้าตาก็มอม พอเจ้าโตเห็นมานะก็ดีใจ พอ
ผอ
หอโอโผเขา
สะกดลูก
ไป
ขอ ขอ
ขอเอาเขาไม่โทรเข้าไปหออาหาหาจอนอจอนโจรจอน
อืม จน จอนอจน
จนมานะและ
อืม จนมานะทำไมคะ
รอรอรอมอรอมอรอไม่โทรล้อม
รอมาลมไม่โทรล้ม
ไม่โทรล้มรองอลอง
ลง ลองอลง
งง นออนอนองพอ
ผอพึ่งลูกผอ
แอ ผอแอแผลไม่โทรแพ้
ผอแอแผลไม่เอก
เพราะแอแผลไม่เอกแพ้
แผ่ ผอแอแผลไม่เอกแผ่
ไม่เอกแผลโตจะหอ
อืม
หอ
โตจะอะไรคะ
แอ
รออะไรคะ
รอ
เอีย
รอเอีย
ที่สระเอียลูก
รอเอียเลีย
อืม
กอแอมกอแอมอแกมไม่โทแก้มมออมอมอม
อืม โต โต จะ เลีย โตจะเลีย แก้ม
ตัวจะเลี้ยงแก้มมอม
มอม อืม
แล้วอะไรอีกคะ
เฮ้ย หน้านี้ค่ะ
อันนี้หน้านี้คืออะไรคะแถวแถวเนี่ย
อันนี้ว่าให้ไว้ให้หัดอ่านค่ะ
หนูเก่งยังคะ
หนูเก่งแล้วค่ะ หนูอยากหัดอ่านไหมคะ
หนู
งั้นหนูอ่านอันนี้ให้จบนะคะ โตจะเลียแก้มมอม อะไรคะ
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
โอเคพอแล้วนะคะ
ค่ะพอแล้ว
สวัสดีจบก่อนสิคะรู้รักภาษาไทย
สวัสดีค่ะดูรักภาษาไทย ฉันรักเธอเธอรักภาษาไทยฉันไม่รักภาษาไทย
ฮะพูดผิด
อยู่ว่าฉันจะรักภาษาไทยจ๊ะเอ๋